ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายด๊ำนกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮัทเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับผม
พบกับพวกเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงจังหวัดเมืองกาญกาญจนบุรีนะครับผม อี พี นี้อยู่ที่หนองปือนะครับผม นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมประมาณหกโมงกว่าแล้วครับ
แดดไม่มี
จาก ดูครับดูดูครับ
แดดไม่มี
ฝนตกทั้งอาทิตย์นะครับผมถามถามสาวเซเว่นมาแล้วครับผม แล้วก็น้ำท่วมด้วยนะครับผมเพิ่งจะหยุดไปเมื่อ วาน ช่วงเช้าครับผมนี่ครับบรรยากาศ ครึ้ม
คึม
เมฆ นี่ครับเป็นหมายจากครั้งที่แล้วที่เรามาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมที่ใส่ทางด้านนั้น นี่ครับนกป่าบนเนี่ยคูใส่กันเยอะมากครับผม
เยอะ
แล้วก็ด้านนี้นะครับผม
เหมือนเป็นนกรู้ด้วยครับ
มีของดีอยู่ครับเสียงกลางไปใหญ่ขาลมเกาะอยู่บนยอดกอไผ่ครับนกรู้ครับ
นี่ครับไอ้ที่โค้งๆคือเกาะประจำครับ
ชัวร์ อ่าใช่ครั้งที่แล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งถ้ามันเกาะอย่างเงี้ยใครเข้ามาต่อ
<laughs> ต้องเจอ
ต้องเจอต้องเอาแน่นอนครับเพราะเสียงมันดังสนั่นขนาดนี้
เสียงเพาะเสียงดีมีคารม
อ่า ใช่ นี่ครับซึ่งครั้งที่แล้วตอน เก้าโมงสิบโมงก็ไปภูเขาด้านนู้นครับที่ไปกับเจ้าฮาร์ดนะครับผมนู้นทางด้านนู้นครับผมแล้วก็ขึ้นเขาไป เหมือนจะกินง่ายครับผม นี่ครับตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับผมวันนี้มากับ ไอ้สองไอ้เมืองการแล้วก็นกต่อดินนะครับผมไอ้ก้าวนำนะครับผมต่อดินตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่นำเข้ามานะครับผม นี่ครับผมเฉลยสามร้อยกว่านะครับผม แล้วก็
มาเล่นป่าเมืองการไม่รู้เป็นยังไงครับตอนนี้
เออใช่ เอามาเล่นป่าเมืองการนะครับปกติเขาเล่นทุ่งนาเล่น ลานโล่งนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเคยเดินทางตอนกลางคืนหรือเปล่าพอเราออกมาตั้งแต่ ประมาณสามทุ่มนะครับผมแล้วก็นอนอยู่ปั๊มตั้งถึงตีสองนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวต้องให้เขาปรับตัวนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะปรับตัวได้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็ นกอยู่ในกรงผสมเพาะ แล้วก็เอาออกมาเล่นแล้วก็ หยุด หยุดต่อนะครับผมหกเจ็ดแปดเดือนแล้วครับผมที่เจ้าของเก่าเขานี่นะครับผมซึ่งจะใครติดตาม นกต่อดินนะครับผมจะต้องรู้จักไอ้ก้าวนำแน่นอนครับผม นี่ครับส่วนเจ้าฮัทมากับไอ้เจ้าก้าว
แล้วก็ เอ ที เอ็ม
อ่า
ไม่ได้เล่นมานานแล้ว
อ่าใช่ เราถือต่อดินมาเผื่อครับผมเพื่อ
วันนี้เรามีแผน
เออ
พเนียดบนดินล่าง ไม่รู้ว่าจะพิชิตได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับผม
ใช่เออนั่นแหละครับผม
ทำเลก็ไม่ค่อยเต็มใจนะครับบอกก่อนครับ หญ้าเยอะครับ
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วที่เรามายังไม่ขนาดนี้นะครับฝนตกจนแบบโอ้โหมันยาวมากนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับเมื่อกี้ไปดูทำเลแล้วครับเดี๋ยวต่อดินใส่นี่เอาไอ้สองดึงนก ไอ้ตัวไม้นะครับผมให้มันมาอยู่มาเกาะกอไผ่นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าวันนี้เราจะมีแต้มหรือเปล่า แล้วก็จะได้ต่อหรือจะลุยฝน
<laughs> ข้อสองอาจเป็นไปได้สูงครับ
ยังไงติดตามกันนะผม
นอนนะครับไปก้าวนำครับผม ส่วนในสองนะครับ อยู่ข้างบนนะครับผมกำลังดึงนกป่าอยู่ครับ แต่ตัวหมายยังไม่มานะครับผมยังไม่ข้ามฝั่งมา มีนกป่าเสียงไล่คู่กันเองอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูสักพักนะครับ จะข้ามมาข้ามมาหาหรือเปล่านะครับผม
ไม้แรกช่วงเช้าๆครับผมตอนนี้เจ็ดโมงจะครึ่งแล้วครับผมนี่ครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับผม นี่ครับทีแรกมีเสียงเล็กคมอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ครับตัวหมายนะครับผมเสียงกลางไปใหญ่เนี่ยอยู่เลยกอไผ่นิดเดียวครับเนี่ยเสียง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเสียงกลาง สองตัวนะครับผม แล้วก็ด้านนู้น สี่ห้าตัว นี่ครับ แต่มันขันอยู่ที่เดิมนะครับผมมันไม่คิดจะขยับหรือบินข้ามมา ไม่เหมือนครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วไอ้ตัวเสียงกลางไปใหญ่ที่ขันอยู่ตรงนี้ครับมันโต้นะครับผมตอนเนี้ย มันโต้ไก่สองไก่ไอ้ก้าวนำอยู่นะครับแต่มันไม่ยอมข้ามมาเกาะกอไผ่มันครั้งที่แล้วครับ ก้าวนำเล่นดีนะครับผมเรียกครูเรียกครูเลย นี่ครับ หน้าตาครับ เสียงใหญ่นะครับผมก้าวนำ ก็นู่นครับไอ้สอง นกป่าเริ่มเงียบแล้วครับผม เสียงเริ่มเงียบแล้วอากาศมันครึ้มแล้วครับผม เมื่อกี้เจ้าฮาร์ดโทรมาก็ไปใส่ทางด้านนู้นครับ นกเกาะอยู่ที่เดิม ไม่เข้ารวมเหมือนกันใส่ต่อลิ้นด้วยครับผม ไม่คิดจะลงจากเขานะครับ เดี๋ยวเจ้าฮาร์ดขยับไม้สองแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บของแล้วก็ เดี๋ยวน่าจะเดินไปทางนู้นครับผมไปทางนั้น แต่ตอนนี้ เสียงเงียบกริบ ไม่เหมือนครั้งที่แล้วครับผมครั้งที่แล้วแดดออกอากาศดีครับผม เดี๋ยวเก็บของครับผม ไม้สองของไอ้สองนะครับผม นกป่ารู้มากจริงๆครับผม นู่นนะครับไอ้สอง
ทีแรกนะครับผมตัวเสียงกลางไปใหญ่เนี่ยเนี่ยอยู่หลังกอไผ่อยู่ใกล้ๆแค่นี้ครับผม พอเอาไอ้สองใส่ มันบินลงไปข้างล่างครับ อืมไปเกาะกอไผ่ครั้งที่แล้ว อืมเกาะอยู่นั่นครับ สองตัว แม่ไม้แรก ไก่กอไผ่ไก่สองไก่เก้า ไม่มาขันอยู่ข้างบนตลอดไม่ยอมลง พอไอ้สองตามขึ้นมาข้างบน บินลงไปเกาะข้างล่างขันอยู่ข้างล่าง โอ้รู้มากครับรู้มาก แล้วก็จะมีเสียงเล็กครับ เสียงเล็กหองไล่คูกันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไอ้สองขันดึงขันเรียก ก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้โห มีเสียงกลางอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไอ้กลางไปใหญ่ตัวไม้เนี่ย นกตัวนี้ถ้าใครผ่านมาเนี่ยอยู่ตีนเขาอยู่แถวๆนี้ ได้ยินเนี่ยต้องใส่แน่ครับนกตัวนี้ รู้มากครับผม เจ้าฮาร์ดเล่นไปสองไม้ก็โทรมาเมื่อกี้ก็บอกว่า ไม่เข้าเหมือนกันไล่ขู่นกป่าตัวอื่นแต่ไม่เข้านกพะเนียดเหมือนกัน เดี๋ยวลงย้ายไหมเดินไปหา ทางนู้นครับผม นู่นนะครับเมื่อกี้ใส่ไม้แรกตรงนู้นนะครับผมแล้วก็เข่าด้านนู้นไม้สอง นั่นครับไอตัวไม้ครับอยู่บนยอดกอไผ่เนี่ยขู่นกป่าด้วยกันเอง อือหือดูมัน ไม่เข้านกต่อแต่ไล่คูกันเอง นี่ครับ วิวสวยๆครับผม มีเสียงนกขันอยู่ตรงนู้นครับผม บินไปแล้วบินข้ามไปแล้วนะครับนู้นตัวหนึ่ง นกเริ่มลงกินดินแล้วครับผม แล้วก็ด้านนี้ครับ ตรงนี้มีบ้านเลี้ยงนกอยู่นะครับผม เขาจับจับจับนกตอนกลางคืนครับผมไปจับมาแล้วก็ลูกนกมาเลี้ยงครับผมไม่ได้สายต่อนะครับไม่ใช่ แล้วก็เจ้าฮาร์ดอยู่ตรงป่ายางด้านนู้นที่ครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูทางด้านนู้นครับเสียงกำลังไอ้นี่กันเลย อากาศยังครึ้มอยู่นะครับผม ไร่สับปะรดครับกับไร่อ้อย เดี๋ยว ไปด้านนู้นครับอีก หนึ่งกิโลครับผม ช่วงสิบโมงกว่าครับผม นี่ครับ เดินหาไม้ครับผมป่า นู่นเมื่อเช้าทางด้านนู้นนะครับผมเนี่ย จอดรถไว้ทางด้านนู้นครับผมนี่ครับ
ต่อด้วยกันนะครับอาจารย์ท่านไหนสนใจมาหนองปลือครับผม จะพามาเดินเขากว่าจะได้แต่ละตัว
ตอนนี้นกป่ายังมี เสียงขันอยู่ไกลๆนะครับผม ไม่ได้กระหึ่มนะครับนี่ครับแดด ดีว่าแดดยังอ่อนๆครับเนี่ย
ดีนะแดดไม่แรงครับเนี่ย
ใช่ แดดไม่แรงก็เดินได้ไกลหน่อยครับ เจ้าฮาร์ดถือมาตัวเดียวนะครับผมเจ้าเก่า ดูเหมือนไม่ไกลแต่เดินไกลไกล พอมันเงียบปุ๊บเราก็จะมองหน้ากันกูจะไปทางไหนวะ ถ้าได้ยินเสียงนกเราก็จะเดินปีตรงตรง พอมันเงียบนี่
เอาไง
เอาไงต่อทางไหนทางไหน
ไปทางไหน
อ้าวแดดเริ่มออกแล้วสวยแล้ว ต้องใส่ทิ้งครับเนี่ยต้องใส่ทิ้ง
ใส่ทิ้งครับ
ต้องใส่ให้นกต่อขันครับเนี่ย แต่นกที่นี่เนี่ย ให้ดีต้องจิ้มกลางเขานะครับผม แต่จะมาปล่อยอยู่โล่งๆตรงกลางแล้วให้มันบินลงมาจากเขานี่ ไม่ได้กินครับนกแถวเนี้ย ลุงที่แกต่อแกพูดให้ฟังแล้ว ต้องจิ้มใกล้ๆที่นั้นเท่านั้นครับผม
เอาไงครับไปทางไหนให้เลือกก่อนเลยครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนครับผมเดี๋ยวขอคิดกันครับผม นกป่าเข้ารวมในสองแล้วครับผม อยู่หลังต้นไม้นี่ครับผม เสียงกลางครับผม เมื่อกี้โคใส่กันแล้วไปชุดหนึ่งแล้วครับผม ส่วนนู้นในเมืองกาญนะครับผมอยู่นู้น เมื่อกี้ตอนที่มามีเสียงใหญ่อยู่นะครับผมเนี่ยอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราฟังเสียงมะเนียดลั่นอย่างเดียวครับผม นู่นนะครับเจ้าฮาร์ดอยู่ทางเขาลูกนู่นนะครับผม ทางนั้นมีนกเสียงใหญ่สองกุกอยู่ครับผมเสียงโตๆแล้วก็เสียงเล็กคู่กันอยู่ ส่วนนู่น ในเมืองการครับผม เมืองการขันเรียกดึงไอตัวเสียงกลางไปใหญ่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ไม่ยอมมานะครับผม ส่วนไอ้สองเนี่ยสู้กับนกป่าเนี่ย โอ้โหเป็นชั่วโมง ขันเร่งขันเรียก โต้กัน แต่ไม่โดดสักที อยู่ไม่ไกลกันมากครับผม แต่ไม่รู้มัน มันอยู่ใกล้ๆนั่นนะครับผม แต่ไม่รู้ตัวมันอยู่ตรงไหนครับผม อ่าสองสองดึงอยู่นะครับ มันการขันนะครับ นกป่าที่อยู่กับไอ้สองนี่ อยู่ใกล้ๆนะครับมันโต้อยู่ใกล้ๆ ไม่รู้มันเกาะ เกาะกิ่งไหน นอนครับเมืองการเรียกเร่งสปีดแล้ว เหมือนเห็นนกเลยครับผม เดี๋ยวไปเอาลงกันครับ ตอนที่เอาไอ้สองใส่นะครับผมใส่ได้พักหนึ่งนกป่านะครับอยู่ในป่าด้านนะครับผม บินตีปีกขึ้นมาเลยก็เลยนั่งหลบอยู่นะครับ สู้ไอ้สองนานมากครับผม แต่ไม่โดดสักที ไม่เหมือนกันมันเห็นนกเลยครับเร่งสปีดอะ เดี๋ยวไอ้สองลงกันครับผม ครับผมแล้วก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วครับผม ดูนะครับเมื่อกี้ไปต่อทางด้านนู้นนะครับผมเจ้าฮาร์ดเดินไปทางนู้นครับผม นี่ครับ เดินกลับมาแล้วครับไปเจ้าเก้าหนึ่งต่อกลับมาเฮ้ยเฉลยซ่อนไว้ข้างหลังครับ ซ่อนไว้ข้างหลังแน่เลยครับ
เจ้าก้าวคูคูคูนึกว่าติดแล้ว ไม่ติดไม่รู้มันคูอะไร โอ้ ดู มือครับแดงหมดครับ
อยู่ใน
โคตรโคตรยุงครับ ทนไม่ไหวแล้วรีบกลับ
อยู่ในดงในป่าครับอย่างนี้นะครับ
เออ
นี่ครับกูจะได้แต่ละตัว ถ้าเข้าไปต่อถ้ามุดเข้าไปในป่าเนี่ยทั้ง ยุงแล้วก็ แมงวีนะครับผมโอ้โหเยอะมากครับผมนี่ครับเมื่อกี้ไก่สองก็ได้สู้ได้นี่เป็นชั่วโมงครับแต่นกป่ามันอยู่ห่างๆไม่โดดครับผม เจ้าของเจ้าฮาร์ดก็เหมือนกันนะครับผมนกทั้งนั้นก็หลายตัวเลย มีสองกุกเสียงโตด้วย นี่ครับ หมายบริเวณเนี้ยเนี่ย ครั้งที่แล้วนะครับผมช่วงเช้าแล้วก็วันนี้ช่วงเช้าครับผมเนี่ยนกรู้ คาลมเสียงกลางไปใหญ่เอาไม่ได้ครับมันไม่สู้นกต่อ มันอยู่บนเขาเราใส่ต้น กอไผ่นะครับผมที่เคยใส่ครั้งที่แล้วนะครับผม มันไม่มาไม่บินข้ามมากอไผ่ไม่ไม่ลงมานะครับผมพอเราตามขึ้นไปบนเขามันบินลงกลับมาอยู่ต้นกอไผ่ต้นเดิมครับโอ้โหรู้มากจริงหาเนี่ย โอ้โหแล้วนกบริเวณนั้นเยอะนะครับผมแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยบริเวณนี้ครับ ที่เดินเดินมานี่ครับเดินอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาแล้วก็มีนก กลางไปใหญ่เหมือนกันครับอยู่เนี้ยไล่คูกันสามสี่ตัวแต่พอดีพอใส่ปุ๊บแล้ว รถไถลุงแกมาทำไร่นะครับผมก็เลยต้องย้ายหนีไป นี่ครับผม บริเวณเนี้ย เป็นบริเวณที่เซียน นกลุงที่อยู่แถวนี้นะครับผมไอ อ่าไอเจ้าหนองปืนนะครับผมที่เป็นนกต่อตัวหลักแกที่ผมเอามานะครับผมเนี่ย แถวเนี้ยเป็นไร่ของแกแล้วแกก็ต่อบริเวณนี้ครับเนี่ย แล้วที่สำคัญนี่ นกที่แกได้ไปแต่ละตัว อาทิตย์เดียวนี่คูแล้วนะครับผมไปดูนกที่บ้านแกนี่โอ้โหถือว่า บริเวณนี้เด็ดจริงๆครับพวกเราก็เลยต้องเอาให้ได้ครับผมโอ้โหนกบ้านแกนี่ขึ้นเร็วจริงๆแต่ละตัวครับ เออ บอกเลยครับผม มีเซอร์ไพรส์ครับผมเห็นสีฟ้าๆไหมครับเนี่ยนะสีฟ้าๆนะ เดี๋ยวรอบหน้าครับผมเดี๋ยวมี เปิดเซอร์ไพรส์ครับผมอุบไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนแต่รับรอง มีหนาวมีหนาว
ก็จะมาที่นี่ครับรอบหน้าก็จะมาที่นี่
อ่ารอบหน้าเรามาอีกครับผม
มันจะได้ยากเออช่างครับ
มันได้ยากแต่มันขึ้นเร็วครับผม
เออ
เห็นกับตาเลยครับว่านกแต่ละตัวที่แกได้ลุงแกได้ไปเนี่ย มัน
อาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์หนึ่งคูเลยครับผมแต่ละตัวนี่คือเร็วมากจริงๆครับ
กูแล้วอะ
ดูนกที่บ้านแกเนี่ยเด็ดทุกตัวครับผม เราก็เลยต้อง ต้องเอาไปลองครับเพราะบ้านแกนี่เป็นต้นไม้ต้นอะไรเงี้ยเราต้องเอาดงเดียวกันแล้วไปดูที่บ้าน
ความแตกต่างมันยังไงครับ
ความแตกต่างเนี่ยมันเป็นที่สถานที่ด้วยหรือเปล่า นี่ครับผม ยังมีเสียงนกขันอยู่นะครับผมนี่ครับ นี่ เดี๋ยว รอบหน้าครับ รอรอดูตัวนี้ครับผม เจ้าฮาร์ดนะครับผมนี่ครับ สรุปแล้ว วันนี้นะครับผมเรา ได้พอตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆครับสามไม้ ได้เข้านก หมายเมื่อกี้นะครับผมนั่นแหละ แล้วก็แดดครึ้มนะครับผมแล้วก็มีลม
ลมเริ่มมา
ลมเริ่มมาครับผม
แต่บรรยากาศดีครับต้องหาวิธีเอา
อ่าใช่
เพราะว่านกดินก็ลง แต่ก็ไม่ลง
อ่า
ไม่เข้าร่วมต้นอ่ะเอาง่ายๆครับไม่เข้าร่วมต้นอ่ะ
ใช่ ต้องหาวิธีครับผม เป็นจังหวะด้วยครับผมแล้วอากาศด้วยวันนี้ เมฆครึ้มไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวยังไง มาเลอะ
เย็นๆ
มารอลุ้นด้วยกันใหม่ อี พี หน้าครับผมเดี๋ยวเรากลับมาที่นี่แน่นอนครับผม
ที่นี่แน่นอนครับผมที่นี่แน่นอน
อ่าใช่ เดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวเราดูตัวนี้นะครับผมส่วนเอกเต้านำนี่เล่นดีครับแต่เล่นหลักเดียวนะครับผมนกป่าไม่ลงนกรู้ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวยังไงไว้ อี พี หน้าครับผมเดี๋ยวเรามาที่นี่กันต่อส่วนคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็เจ้าฮาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม